สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับ เรามาต่อกันที่อีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบนี้มีชื่อว่า Electronic Bank Guarantee นะครับสำหรับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่ใช้สำหรับการวางแล้วก็คืนหลักประกันสัญญานั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านเคยประสบปัญหานะครับว่าในการวางหลักประกันกับปตทแต่ละครั้งนะครับ จะต้องรอข้อมูลจากปตทได้ข้อมูลแล้ว เดินไปที่ธนาคารนะครับ กว่าธนาคารจะออกให้ กว่าจะกลับมายื่นเอกสารที่สำนักงานปตทอีก ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 4 วันถึง 7 วันนะครับต่อ1 transaction ด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาฟังกันดูว่าระบบ Electronic Bank Guarantee นะครับที่ได้มีการนำเทคโนโลยีตัว Blockchain นะครับเข้ามาช่วยในการทำธุรกรรม จะช่วยให้ท่านมีความสะดวกขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปลง detail นะครับในส่วนของระบบ Electronic Bank Guarantee หรือตัว EBG นะครับขออนุญาต เล่าถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับให้กับทุกท่านได้รับฟังคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจได้เห็นภาพไปตรงกันนั่นเองนะครับสำหรับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับขอให้ทุกท่านย้อนหลังกลับไปนิดนึงก่อนจะมีบล็อกเชนนะครับในอดีตเลยนะครับ ในการทำ transaction ใด ๆ ก็ตามนะครับ โดยปกติแล้วก็จะประกอบด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย 2 ฝ่ายด้วยกันนะครับ ก็คือผู้เสนอแล้วก็ผู้สนองนั่นเองนะครับ ซึ่งในอดีตเลยอดีตแบบนานๆมากเลย วิธีการที่ถือว่าได้รับความนิยม แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ไม่ใช่วิธีการอื่นใดนะครับ ก็คือการส่งเอกสารตัวจริงนะครับ ให้กับอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ มีคุณหญิงแล้วก็มีคุณชายนะครับ กรณีนี้นะครับ คุณหญิงเขาต้องการที่จะส่งมอบกรรมสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้กับคุณชายนะครับ ก็มีการส่งเอกสารตัวจริงนะครับ ให้กับคุณชาย วิธีนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับ หลักฐานที่ได้รับก็มีความน่าเชื่อถือ แต่มีข้อเสียอยู่ก็คือว่าการส่งเอกสารนะครับ นั่นแปลว่ามี cost ของการส่งเอกสาร แล้วก็ cost ของเวลาที่เสียไปในการที่เอกสารเดินทางจากผู้เสนอไปยังผู้สนองนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับในยุคต่อมานะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการทำงานของพวกเรานะครับ มันก็มีความง่ายมากขึ้นนะครับ ในการจะโอนกรรมสิทธิ์ใด ๆนะครับ จากคุณหญิงไปยังคุณชายนะครับทำได้ง่ายมากนะครับ สิ่งที่เราทำยังไงครับ ก็คือการอัปโหลดนะครับตัวสำเนาเอกสารนะครับ ขึ้นไปบนระบบนั่นเองนะครับ หรือขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ แล้วเราสามารถส่งอีเมลนะครับ ไฟล์ตัวนั้นนะครับ ก็จะถูกส่งไปที่คุณชายได้ทันทีนะครับ กรรมสิทธิ์ก็จะถูกโอนไปยังคุณชายนะครับ เพียงแต่อันนี้นะครับในเรื่องของ cost นะครับ ก็จะถือว่าแทบไม่มี cost เลยนะครับ เพราะว่าทำผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ข้อเสียของวิธีการนี้นะครับคืออะไร คือว่าไฟล์ที่อยู่ที่คุณชายนะครับ เป็นไฟล์ที่เป็นเพียงแค่สำเนาเอกสารเท่านั้นนะครับ เมื่อเป็นเพียงแค่สำเนาเอกสารก็ แปลว่ามันอาจจะขาดความน่าเชื่อถือได้เมื่อคุณชายนำไปใช้ต่อในโอกาสต่อๆไปนั่นเองนะครับ บ่อยครั้งเลยนะครับ ยังทำให้คุณหญิงคงต้องส่งตัวจริงนะครับ ตามหลังไปให้คุณชายอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็กลับมาที่ปัญหาเดิมนะครับ ก็คือการมีต้นทุนนะครับในเรื่องของการจัดส่งเอกสาร แล้วก็ต้นทุนเรื่องของเวลาที่ต้องใช้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ซึ่งด้วย pain point ดังกล่าวนะครับ ก็ มีการ คิดค้นวิธีการนะครับที่เพื่อมาปิด gap นะครับในตรงนั้นนะครับ วิธีการที่ถูกนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็คือการมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมนั่นเองนะครับ โดยบุคคลที่3นะครับเรียกว่าเป็นคนกลาง หรือเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ ก็จะเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะยืนยันข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นบุคคลที่คุณหญิงแล้วก็คุณชายเนี่ยให้ความมั่นใจนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณหญิงนะครับจะโอนกรรมสิทธิ์ใด ๆ ให้กับคุณชายนะครับ วิธีการก็คือคุณหญิงก็จะส่งเอกสารนะครับ ให้กับทางผู้ตรวจสอบนะครับ เพื่อแจ้งความประสงค์ในการที่จะโอนกรรมสิทธิ์ให้กับคุณชายนะครับ และเมื่อผู้ตรวจสอบนะครับได้รับเอกสารแล้วสิ่งที่เขาทำนะครับเขาทำการสำเนาเอกสารตัวนี้นะครับเป็น 2 ฉบับด้วยกันนะครับ โดยฉบับแรกนะครับ เก็บไว้ที่ผู้ตรวจสอบเองนะครับ ส่วนฉบับที่ 2 ส่งให้กับคุณชายนะครับ เหตุผลที่ต้องเก็บเอกสารไว้ที่ผู้ตรวจสอบ 1 ฉบับ ก็เพื่อใช้ในการเก็บประวัติการทำธุรกรรมนะครับ เพื่อใช้ในการ tracking งานย้อนหลังไปนะครับ ส่วนสำเนาเอกสารที่คุณชาย แม้ว่าจะเป็นเพียงสำเนาเอกสารก็ตามนะครับ แต่ก็มีความน่าเชื่อถือ เหตุเพราะว่ามีผู้ตรวจสอบที่ได้รับความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีศักยภาพ เป็นผู้ยืนยันข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถปิดปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ปัญหาตามมาเสมอนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับวิธีการนี้คืออะไรนะครับ เมื่อมีผู้ตรวจสอบนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ cost ที่ตามมานะครับ จากเดิมเนื่องจากนอกจากค่าส่งเอกสารเรื่องของเวลาแล้วนะครับ นี่ก็จะมี cost ในค่าของการให้บริการของผู้ตรวจสอบอีกเช่นกันนะครับ ก็จะมี cost สูงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อ transaction มีมาก ทุกๆ คนนะครับมาทำ transaction ผ่านผู้ตรวจสอบนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาคอขวดนะครับ งานก็ต้องมารอที่ผู้ตรวจสอบนะครับ ดังนั้นการมีคนกลางนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ช่องทางที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับ ถัดมานะครับก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเราตัดคนกลางออกไป แล้วจะทำยังไงให้เอกสารนั้นยังคงมีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับ วิธีการที่นำมาใช้ในปัจจุบันนะครับ หรือเป็น ต้นทางของตัวบล็อกเชนนะครับก็คือการตัดคนกลางออกไปนะครับแล้วก็รวบรวมคนนะครับที่เขามีศักยภาพนะครับให้มาอยู่ใน Ecosystem เดียวกันนะครับเมื่อคุณหญิงจะโอนกรรมสิทธิ์ใดๆให้คุณชายนะครับเขาไม่ต้องส่งให้กับคุณชายคนเดียวนะครับเขาทำเป็นสำเนานะครับแล้วก็ส่งสำเนานั้นให้กับผู้ที่อยู่ใน Ecosystem เดียวกันนั้นทุกคนเลยนะครับซึ่งทุกๆคนที่อยู่ใน Ecosystem นั้นก็จะมีหน้าที่ในการช่วย Verify เอกสารนะครับดังนั้นแล้วจึงมั่นใจได้ว่าสำเนาที่คุณชายถืออยู่นะครับเป็นสำเนาที่น่าเชื่อถือเพียงพอเพราะว่ามีผู้ที่มีศักยภาพนะครับให้การยืนยันได้นะครับซึ่งเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะนี้นะครับวิธีการที่นำมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยนั้นก็คือการเข้ารหัสของการจัดเก็บข้อมูลนะครับโดยการเข้ารหัสก็จะเข้าต่อกันเป็นเชนนะครับเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามานะครับข้อมูลก็จะถูกเข้ารหัสแล้วก็ต่อเป็นเชนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เข้ามาสู่ ฐานข้อมูลตรงนี้นะครับผู้ที่อยู่ใน Ecosystem ทุกคนก็จะได้รับฐานข้อมูลเดียวกันนะครับนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้กล้าการันตีได้ว่าบล็อกเชนนะครับถือเป็นวิธีที่มีความปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้ลดต้นทุนต่างๆนะครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยหมดไปไหมนะครับเมื่อมันอยู่บนระบบแล้วนะครับ ปัญหาตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจได้นะครับเพราะว่ากรณีที่แฮกเกอร์นะครับจะเข้ามาทำการแก้ไขข้อมูลหรือเข้ามาแฮกข้อมูลนะครับสิ่งที่เขาต้องทำนะครับนอกจากจะต้อง encrypt หรือแก้ไขตัวรหัสข้อมูลตรงนั้นแล้วนะครับเขายังต้องเข้าไปทำการแก้ไขข้อมูลที่อยู่กับทุกๆคนใน Ecosystem นั้นนะครับรวมถึงในขณะเดียวกันเขาก็ต้องบล็อกนะครับไม่ให้ข้อมูลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยส่งไปถึงทุกๆคนด้วยนะครับนั่นเป็นการการันตีอีกชั้นหนึ่งนะครับว่ากระบวนการบล็อกเชนถือเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเราไปดูกันว่าแล้วตัวระบบ PTT EBG นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนได้ยังไงบ้างนะครับกรณีที่คุณหญิงจะทำธุรกรรมกับปตท.นะครับก็คือการวางหลักประกันสัญญานั่นเองนะครับคุณหญิงก็ทำการวางหลักประกันตัวนั้นนะครับโดยส่งไปยังธนาคารนะครับซึ่งถือเป็นผู้ที่มีศักยภาพที่อยู่ใน Ecosystem เดียวกันนะครับโดยแต่ละธนาคารนะครับก็จะทำการ ช่วยกัน Verify ข้อมูลตรงนี้นะครับโดยระบบที่เป็นช่องทางนะครับที่คุณหญิงจะใช้ในการเชื่อมต่อกับปตท.นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆก็คือตัวระบบ PTT EBG นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ตัวระบบ EBG นะครับในส่วนถัดไปในเรื่องของการวางและคืนหลักประกันสัญญานั้นทำได้ง่ายมากนะครับจากเดิมที่ทุกท่านต้องไปธนาคารนะครับทุกท่านไม่ต้องไปธนาคารแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าดำเนินการได้ผ่านระบบ PTT EBG นะครับจะเห็นได้จากรูป ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับเป็นกระบวนการวางหลักประกันสัญญา เมื่อปตทนะครับแจ้งข้อมูลเรื่องของหลักประกันสัญญาแล้ว ผู้ค้าสามารถไปขอออกหลักประกันสัญญาประเภทอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านระบบ PTT EBG ได้เลย เมื่อมีการออกแล้วนะครับคำขอนี้ก็จะถูกส่งไปที่ธนาคาร และเมื่อธนาคารได้รับคำขอตรวจสอบข้อมูล ก็สามารถออกหลักประกันประเภทบล็อกเชนนะครับโดยที่แจ้งกลับมาที่ปตท และก็ผู้ค้าให้รับทราบได้ในพร้อมกันเลย นั่นจะสังเกตได้ว่ากระบวนการนี้นะครับไม่มีcost ต้นทุนในการเดินทางเลยนะครับผู้ค้าสามารถทำธุรกรรมผ่านระบบได้ทั้งหมดนะครับซึ่งประโยชน์ของมันนะครับนอกจากในเรื่องความปลอดภัยแล้วยังช่วยลดระยะเวลานะครับซึ่งการันตีได้ว่าจากเดิม 4-7 วันต่อ transaction จะลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งวันต่อ transaction เท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นก็เรื่องของ cost saving เรื่องของ productivity เมื่อมีเวลาเพิ่มขึ้นก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้น เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ นะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในระบบไม่สูญหายนั่นเองนะครับซึ่งตัว EBG นี้นอกจากรองรับการวางแล้วยังรองรับการคืนด้วยนะครับโดยระบบจะมีการแจ้งเตือนเมื่อหลักประกันจะหมดอายุนะครับ30 วันและ 7 วันก่อนหลักประกันหมดอายุนะครับผู้ค้าสามารถเข้ามา request ขอคืนหลักประกันได้ เมื่อคำขอถูกส่งมาที่ปตท ปตทก็จะตรวจสอบนะครับว่า ผู้ค้าพ้นภาระผูกพันกับปตทแล้วจริง ๆ เมื่อพ้นภาระแล้วก็จะมีการอนุมัตินะครับ เมื่ออนุมัติคำขอก็จะถูกส่งไปที่ธนาคาร เพื่อทำเรื่องคืนหลักประกันกลับมายังผู้ค้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการจบกระบวนการนะครับ ทั้งหมดดำเนินการบนระบบ แล้วก็ผู้ค้าไม่จำเป็นต้องแนบเอกสารใด ๆ เพื่อประกอบ เนื่องจากว่าหลักฐานทั้งหมดอยู่บนระบบแล้วนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วผมขอปิดไปด้วยมีมของน้องเก้าจิรายุนะครับ หัวเราะเนี่ยเลยทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับ ก็ ระบบ ของปตทเนี่ยเท่แล้วนะครับ แต่ถ้าทุกท่านไม่เข้ามาใช้นะครับปตทก็จะว้าวุ่นเลย เพราะฉะนั้นรบกวนทุกท่านช่วยกันใช้ระบบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณคุณพณ รัชฎาภิบาลเป็นอย่างสูงค่ะ